变好的大灰狼 หมาป่ากลับตัวเป็นคนดี 草地上，一只小羊正在蹦蹦跳跳地捉蝴蝶。小羊一不小心碰到石头上。ลูกแกะบนพื้นหญ้ากำลังกระโดดไปจับผีเสื้อ และลูกแกะบังเอิญชนกับก้อนหิน 小羊看到大灰狼，他说：“狼哥哥，我的腿受伤了，你能送我回家吗？”แกะน้อยเห็นหมาป่าตัวโต จึงพูดว่า พี่หมาป่าขาของฉันบาดเจ็บ คุณช่วยส่งฉันกลับบ้านได้ไหม 大灰狼转转眼珠子，他心里想：等我把你送回了家，正好可以连你的爸爸妈妈一起吃掉。หมาป่าตัวร้ายตัวใหญ่กรอกตาและคิดในใจว่า เมื่อฉันส่งคุณกลับบ้าน ฉันก็จะได้กินพ่อแม่ของคุณพร้อมกันไปเลย 于是他就背起了小羊回了家。到了小羊的家，羊爸爸和羊妈妈说：“你真是一只善良的大灰狼。”หมาป่าจึงอุ้มลูกแกะกลับบ้าน ไปที่บ้านลูกแกะ พ่อแกะและแม่แกะพูดว่าคุณเป็นหมาป่าที่ใจดีจริงๆ 大灰狼听了，惊讶极了，还从来没有人夸过自己呢。呢，这种感觉还真是不错。หมาป่าตัวร้ายประหลาดใจอย่างยิ่งเมื่อเขาได้ยินมัน ไม่มีใครยกย่องตนเองเลย อืม ความรู้สึกนี้มันดีจริงๆ从那以后，大灰狼不再做坏事了。他真的变成了一只好的大灰狼。ตั้งแต่นั้นมา หมาป่าตัวใหญ่ก็หยุดทำชั่ว เขากลายเป็นหมาป่าตัวใหญ่ที่ใจดีมากเลยถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ